ทำตัวเองให้รู้สึกดีกับตัวเองนั้น ก็คือการสร้างวุฒิภาวะทางด้านอารมณ์ให้ดียิ่งขึ้น มันก็คือพลังชีวิตของคุณ คุณให้ความหมายกับเหตุการณ์นั้นยังไง มันจะดึงดูดเหตุการณ์ที่คล้ายๆกันเข้ามาหา เอาความสบายใจของตัวเองให้สำคัญมาเป็นอันดับที่หนึ่ง ไม่ว่าเจอเหตุการณ์ไหนต่อหน้าต่อตา ให้ยิงคำถามกับตัวเอง เป็นคำถามที่ให้พลังกับชีวิตของตัวเอง มีอะไรบ้างที่ทำให้ฉันมีความสุขแล้วขอบคุณมัน